จุดเด่นของ เอ็น ที ห้าสี่สอง หรือ สี่สิบสอง แรงม้า มีอะไรบ้างไปชมกันเล
Three, two,
ย
one.
สวัสดีครับ ผมเซลชัยคนเดิม จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรของผม ไปรับชมจุดเด่นและที่สำคัญสำคัญของรถไถแทรกเตอร์อิเซกิ สี่สิบสอง แรงม้า ติดเทอร์โบ เครื่องยนต์ดีเซล Direct Injection แรงดี รอบไม่ตก ขับเคลื่อนคล่องตัวดี ด้วยเกียร์ synchro shuttle แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง เลือกความเร็วได้ตามเหมาะสม แบบใหม่ แข็งแรงกว่า แขนกลางมีจุดอัดจระบี ยืดอายุการใช้งาน โซ่กันเหวี่ยง แข็งแรง ปรับตั้งง่าย ทนทาน สู้งานหนัก แขนแบนเป็นเหล็กหนา ชิ้นเดียวไม่มีรอยเชื่อม รับน้ำหนักได้เต็มที่ ส่วนก้ามปู ขนาดใหญ่ รับน้ำหนักได้ดี ท้ายนี้ผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรของผมที่เข้ามารับชมในเพจอิเซกิขอนแก่นใต้อำเภอบ้านไผ่ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook ไลน์ เมื่อเข้ามาแล้วพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้รับข่าวสารที่เร็วขึ้น และวันนี้ผมเซลชัยต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกๆท่าน สวัสดีครับ